สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาไปชมนะคะ น้ำพริกแม่น้อยนะคะ น้ำพริกแม่น้อยอร่อยมากนะคะ มีเป็นกระปุกมีเป็นเซตนะคะ มีหลายแบบหลายชนิดมากมายนะคะสำหรับน้ำพริกมีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นแพ็กเกจเป็นเซตใหญ่ ๆ ก็มีเหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากของขวัญก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่กระปุกละ 15 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อเป็นราคาส่งก็จะมี 10 บาทนะคะ น้ำพริกแม่น้อยอร่อยมากนะคะ สนใจนะคะพิกัดอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญสแควร์นะคะ ไปแวะไปเยี่ยมไปชมกันมีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ